แต่วันนี้ดีใจจังเลยวันนี้มากันเยอะมากเลย
มาหาแอฟนี่แหละความสวยเนี่ยเอาสวย
มาชมความสวยพี่แอฟค่ะ
จริงหรือเปล่
สุดละ
จริง
า เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว ตรงนี้
เอาเป็นไงชีวิตช่วงนี้ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆไม่ว่างานละครงานนู่นงานนี่แบบแอฟทักษอรเท่านั้น
กระแส
ก็ได้คำอวยพรดีๆแบบนี้ค่ะ
เอย เออ
โอ้ย
กระแสเอย Lucky in Love Lucky in Game
กระแส อะไร เอ่ย เก ม
สาธุ
สุดๆสาธุ มันเป็นยังไงแม่ช่วงนี้เอาดีๆ
ว่า เอาดีๆเลย
ดวงเราแรงดวงเราพุ่งมาก
ดวงแบบ
โอ้ยก็ ต้องบอกว่าความโชคดีก็หนึ่งค่ะคือปฏิเสธไม่ได้ว่าทำงานตรงนี้ความโชคดีหมายถึงว่าโชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆค่ะแต่เมื่อโอกาสดีๆมาถึงแอฟก็ทำเต็มที่แอฟก็รู้สึกว่า ถ้าผลตอบรับของผลงานมันออกมาดีก็รู้สึกหายเหนื่อย
หลายคนมองว่าดวงความรักก็มาเกื้อหนุนเอฟเหมือนกันทำให้มาแบบว่าอุ้ยตอนนี้กระแสเอาไม่หยุดชุดเอฟไม่อยู่จริงๆ
เชื่อแบบนั้นไหมคะพี่แอฟ
ก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ดีค่ะก็น้อมรับค่ะแต่ว่า เอาจริงๆแอฟก็อยู่ตรงนี้มาค่อนข้างนานเนาะก็รู้ว่า เดี๋ยวมันก็จะมีแรงมีเบาสลับกันไปอยู่แล้วค่ะแต่ว่าณตอนที่มันดีแอฟก็ดีใจแล้วก็มีความสุขกับมันไม่ได้มีความสุขกับการที่ มีชื่อเสียงเพียงอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นความสุขที่ ผลงานที่เราตั้งใจทำที่ทีมตั้งใจทำมันได้รับการยอมรับและมันประสบความสำเร็จในการสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับคนดูอันนี้ที่แอฟรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับแอฟมากๆเลยมันไม่ใช่แค่ว่า เล่นละครแล้วเรตติ้งลุ้นตัวเลขกับเรตติ้งเพียงอย่างเดียวมันไม่ใช่แค่นั้นแต่แอฟรู้สึกว่าการที่มีบทความหลายๆบทความแชร์ออกมาในทุกๆ EP ของละครว่าEP นี้เขาดูแล้วคนดูได้อะไรสะท้อนมุมมองอะไรบ้างแล้ว ในทุกๆมุมมองเลยไม่ว่าจะเป็นมุมมองกับลูกกับครอบครัวกับชีวิตคู่กับการแต่งงานกับการหย่าทุกๆเรื่องเลยแล้วคนดูได้ประโยชน์ได้ข้อคิดอะไรกลับไปจากการดูอันนี้คือสิ่งที่ แอฟภูมิใจ
แต่ทุกชิ้นงานที่แอฟทำออกมามันลบภาพเดิมๆของแอฟไปหมดเลยนะมันมีภาพใหม่สำหรับแอฟทักษอรไปแล้ว
ก็อันนี้ถือว่าเป็นความ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความโชคดีที่ได้รับโอกาสที่มันแปลกใหม่ขึ้นที่มันไม่ซ้ำแล้วก็ตอนแรกแอฟก็ ไม่คิดว่าคนจะรู้สึกว่าเอ้ยมันแตกต่างไปจากเดิมมากนักแต่ว่าพอคนดูเรื่องสงครามสมรสแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันต่างไปจากที่แอฟเคยเล่นมาทั้งหมดแอฟรู้สึกดีใจมากๆเลยว่ากับความพยายามในครั้งนี้อย่างน้อยมันก็สำเร็จตรงที่คนรู้สึกเห็นมุมอะไรใหม่ๆค่ะ
ล่าสุดบัวหน่อย เจอหลายๆทั้งเอาใจช่วยทั้งอยากจะแบบ
ขยุม
อยากจะหยุมแม่บัวทำไมทำแบบนี้หลายๆความรู้สึกจากคนดูเนาะพี่แอฟเนาะ
ขยมบัว
จริงๆอะแอฟได้แบบว่าเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นๆแล้วนะว่า
อ่าอ่า
โอเคช่วงแรกบัวก็อาจจะแบบ
ส
มี
น่าถึง
ตรองเออ
พลัง fight strong แต่ว่าชีวิตจริงอะค่ะแล้วก็คือชีวิตจริงอะเวลาเราทั้งกลัวคือกลัวแพ้กลัวเสียลูกแล้วเราก็ ในเรื่องนะคะบัวก็ ไม่ได้เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตอะไรโชคโชนบางทีมันก็ คือคนเราเวลากลัวมากๆแล้วมันไม่มีทางเลือกมันคิดว่ามันไม่มีทางไปบางทีมันก็ตัดสินใจถูกบ้างผิดบ้างมีเป๋บ้างอันนี้รู้สึกว่ามันจริงมากๆเลยสำหรับบัว อ่านบทก็โมโหค่ะ
เนาะ
<laughs> โมโหแล้วก็คนดูก็รู้สึกเช่นเดียวกันว่าเอ๊ะบางครั้งบัวก็ตัดสินใจอะไรน่าตีจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นี่แหละค่ะชีวิตจริงของเรา
เออ เออ
ไม่ว่าเราจะอยู่ในบท จะดีจะร้ายอะไรบางทีเราก็ตัดสินใจเป๋ไปบ้างแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่าการตัดสินใจโดยรวมของชีวิตเราไม่ว่าจังหวะไหนเราจะเป๋เราจะสามารถดึงตัวเองกลับมาในแทร็กที่มันถูกต้อง
อ่า
ไหม หรือดึงกลับมาในจังหวะที่มันยังทันเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้ใกล้แล้วเนาะพี่แอฟใกล้ที่จะแบบว่า
ใกล้มากๆเลยค่ะอยากขอฝาก
อยากจะบอกอะไรคนดูบ้างไหมอืม
เลยค่ะ
ไว้ด้วยค่ะเหลืออีกแค่3ตอนสุดท้ายนะคะก็อีกแค่2อาทิตย์ก็อวสานแล้วใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นก็อยากให้ดูทุกตอนอย่าพลาดเลยนะคะ รับรองว่าเรื่องนี้คือทุกคนก็คงเห็นแล้วค่ะว่ามันจะมีปมอะไรให้เราติดตามในทุกๆวีคเลย เรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าคนเขียนเก่งมากๆเลยค่ะทั้งตัวนิยายเองทั้งตัวบทโทรทัศน์เองซึ่งมันมีอะไรให้เราดึงมีปมให้เราแก้ไปตลอด
นับจาก นับจากนี้การทำงานของเอฟจะยากขึ้นไหม
มันก็ไม่เคยง่าย
มันไม่เคยได้
<laughs> คือมันไม่เคยง่ายเนื่องจากว่าแอฟรู้สึกว่ายิ่งนานไปมันก็ยิ่งยากเพราะว่าอายุการทำงานเรามากขึ้นทำยังไงถึงจะไม่รับงานที่ซ้ำเดิมหรือการแสดงแบบเดิมมันก็ต้องหาช่องทางหาช่องให้มันแปลกใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ช่องอะไรที่ทั้งเราและคนดูจะรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ท้าทายความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ไปแล้ว
อ่ะเรื่องความรักนิดหนึ่งเนาะเห็น
อ่า
ค่ะ
แอฟไปสัมภาษณ์วูดดี้บอกว่าแผนลูกคนที่สองคนก็แบบอาละ ใกล้มีข่าวดีแล้วแน่เลยอย่างเนี้ย <laughs> พอบอกไปทำปล่อยไปตามธรรมชาติอะไรแบบนี้
ก็ เข้าใจค่ะคือ และแอฟก็เห็นบางคอมเมนต์ที่แบบเขาก็อาจจะเป็นห่วงว่าอะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยจะมาพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาพูดเรื่องมีลูกได้ไงอะไรเงี้ยก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆวันนั้นมันเป็นการคุยแบบสบายๆแล้วก็เราคุยในมุมมองชีวิตกว้างๆเท่านั้นเองอะค่ะว่าคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ซึ่งแอฟเป็นคนไม่ว่าจะเรื่องคู่หรือเรื่องลูกแอฟไม่ได้เป็นคนที่จะ Fix ไว้ในหัวว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติของแอฟก็ทั้งหมดอย่างที่พูดไปในรายการก็คือแอฟว่าแล้วแต่จังหวะโอกาสของชีวิตถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็คงไม่มีมันหมายถึงทั้งคู่ทั้งลูกเลยนะคะคือ
เออ ก็ต้องอย่างนี้เออ ทั้งคู่
สุดท้ายแล้วแอฟมันตอบไม่ได้อะค่ะก็คงจะต้องดูกันอีกทีนึง
อ่า อืม
แสดงว่ายังไม่ใกล้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าแฟนๆแบบโอ้โห
ใช่ เออ
เอาแล้วล่ะเอาใจ
เอาใจช่วย
เอาใจช่วย
ช่วย
แฟนลุ้น
ค่ะใกล้ยังไงนะ
เพราะฝั่ง
หมายความว่าเอาใจช่วยว่าใกล้จะแต่งแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เพราะนนกุลก็โอ้ย
ว้าย เดี๋ยวนะคะเอาทีละขั้นทีละตอน
อ่า
แต่ฝั่งนู้นก็บ่งหน้าดูแบบให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งนี้ก็ปล่อยหมัดเด็ดทุกรอบ
เออ
ก็ปล่อยเขานำไปเขาควรจะนำถูกแล้ว
อ๋
เอ
ค่ะ
อ
อ
ซึ่งเราก็ยังไม่ตามนะคะ
ยืนแบบเนี้ย
ค่ะ
เราตามมั่งยังคะ
เรา ยังยืนนิ่งอยู่
เอ้ยแต่ทุกวันนี้แอมก็ go with the flow แบบ
เอ
เออ
ที่พี่วูดดี้บอก
อ
เพราะมันลื่นไหลใช่ไหมคะ
นะ
เออ
มัน
เออ
ก็ตามธรรมชาติค่ะก็แอมรู้สึกว่าถ้ามันยัง
เออ
enjoy อยู่ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการทำงานมันยัง enjoy อยู่ก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ happy เนาะแม่เนาะ
ก็คือไปไหนด้วยกันตลอด
happy happy ค่ะ
happy
อ่ะ
มีเวลาให้กันตลอดเนอะตอนนี้
น่าเลย
ค่ะไม่เครียด
อ่ะโอเคคร
ค่ะโอเคจ้า
ขอบคุณนะคะ
ับ
พี่แอฟ happy หนูก็
ขอบคุณค่ะ
happy